สวัสดีจ้าทุกคนลวนเห็นหมาป่าจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่า fox นะจ้าทุกคน บางครั้งก็อันตรายนะจ้าทุกคน กัดคนได้นะจ๊ะ ลักษณะของหมาป่าก็จะตัวเล็กๆนะจ๊ะทุกคน จ้ะ ไม่อ้วนมากจ้ะทุกคน เขาก็จ้องมองลวนอยู่นะจ๊ะ อ๋อเขาไม่จ้องเลยจ้ะ ทุกคนจ้ะ หมาป่า เดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะ ปุ๊บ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 ไปไหนแล้ว จ้ะ ปุ๊บปุ๊บ จ้ะ อยู่ที่สวนสาธารณะนะจ๊ะทุกคนจ๋า วันนี้อากาศหนาวมากจ้ะทุกคน เมื่อวานนี้หิมะตกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่านิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน เขาก็เลยไม่กลัวใครเนาะนะจ๊ะ ลวนก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไรนะจ๊ะ จ้ะทุกคน ถามว่าลวนกลัวไหมก็นิดหน่อยจ้ะ กลัวว่าเขาจะมากัดเรากัดหรือเปล่า แต่เขาคงไม่กัดเนาะนะจ๊ะ นี่ก็เป็นทางคนเดินนะจ๊ะทุกคน จ้ะนี่ทางให้คนเดินเนาะ เดี๋ยวลวนเดินตามเขานะเจ้าทุกคน สั่นสั่นกล้องสั่นนะเจ้าทุกคน เพราะว่าลวนจะลองเดินตามเข้าไปผู้เขามอง <laughs> จ้ะ จ้าทุกคนจ๋าลวนก็ตามเขาไม่ทันนะจ๊ะเขาคงวิ่งเข้าไปใน พุ่มไม้ทางนี้คิดว่านะจ๊ะทุกคน ก็ คงซ่อนแถวๆนี้นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากจ้ะทุกคนที่มารับชม สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า